กิมจิบัวหิมะกรอบอร่อยเพิ่มโปรไบโอติก จากประโยชน์ของบัวหิมะที่มากมายนะคะ เราเอาบัวหิมะมาถนอมอาหาร และเพิ่มประโยชน์ให้บัวหิมะกันค่ะ ด้วยการนำบัวหิมะมาทำกิมจิ กิมจินอกจากจะเก็บไว้กินนานแล้วนะคะ ยังเพิ่มโปรไบโอติกและรสชาติให้อร่อยของบัวหิมะด้วยค่ะ วิธีทำกิมจิบัวหิมะก็ง่ายมากเราไปทำกันเลยค่ะ เราก็นำบัวหิมะและผักที่เราจะใส่ไปหั่นตามชอบเลยนะคะ มีซุปก็ใส่ผัก3อย่างนะคะ บัวหิมะ แครอทแล้วก็ต้นหอม เพื่อนๆสามารถใส่ตามชอบได้เลยค่ะ ส่วนเครื่องปรุงเพื่อนๆก็สามารถใส่พริกที่บดเองหรือพริกเกาหลีก็ได้นะคะ ขิงเล็กน้อยตามชอบค่ะ แล้วก็ใส่แป้งข้าวเหนียวหรือแป้งข้าวเจ้าก็ได้นะคะทำให้สุกค่ะ เครื่องปรุงที่ให้รสชาตินะคะ ก็มีเกลือ น้ำตาล ซีอิ๊วขาวนะคะ เราก็นำทุกอย่างนะคะ มาผสมแล้วก็ปั้นให้ละเอียดค่ะเมื่อผสมทุกอย่างแล้วก็ปั้นละเอียดแล้วนะคะ เพื่อนๆก็นำมาคลุกกับผักที่เราเตรียมไว้นะคะ น้ำตาลในการปรุงรสเราก็ไม่ต้องใส่มากนะคะ เพราะว่าในบัวหิมะเขามีรสหวานอร่อยอยู่แล้วค่ะ แล้วเราก็คลุกเครื่องปรุงกับผักให้เข้ากันนะคะอ๋อ อีกอย่างค่ะ เพื่อนๆ ตอนเพื่อนๆปอกบัวหิมะเสร็จนะคะ ก็ให้นำไปแช่น้ำเย็นค่ะ เพื่อบัวหิมะเขาจะได้กรอบและข้าว อร่อยไม่ดำนะคะ มีซุกก็มีคลิปเอาไว้ให้เพื่อนๆได้แลนะคะ คลิกเข้าไปได้เลยค่ะ ปอกบัวหิมะไม่ให้ดำค่ะ เมื่อคลุกข้าวกันแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ชิมรสตามชอบเลยค่ะ แล้วก็นำไปใส่ขวดที่แห้งสะอาดนะคะตอนใส่เพื่อนๆก็อัดให้เขาแน่นๆนะคะ น้ำที่ออกมาจากผักจะได้ท่วมผักแล้วก็อร่อยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็ปิดฝาเก็บไว้ที่ไม่โดนแดดนะคะ เพื่อให้แบคทีเรียเขาทำงานได้ดีค่ะ แล้วก็รอเวลาประมาณ 24 ชั่วโมงนะคะ แต่ถ้าว่าอากาศร้อนๆเขาก็จะเป็นกิมจิที่มีรสชาติเปรี้ยวเร็วขึ้นนะคะ เพื่อนๆก็สามารถลองชิมได้ตลอดนะคะว่าพ่อเท้าที่เราชอบหรือยังนะคะ เอาที่รสชาติที่เราชอบค่ะ อันนี้มีซุปกะมักครบ 24 ชั่วโมงแล้วนะคะ รสชาติก็อร่อยไม่เปรี้ยวมากค่ะ เพราะช่วงนี้ฝนตกอากาศเย็นๆค่ะ เป็นกิมจิบัวหิมะที่อร่อยมากค่ะ เพราะเพื่อนๆได้ทำเองค่ะ มีซุกก็มีเมนูแนะนำนะคะ เป็นกิมจิผัดเทมเป้ค่ะ รสชาติก็จะเปรี้ยวๆมันๆอร่อยมากค่ะ เพื่อนๆลองทำกันเลยนะคะ กิมจิบัวหิมะที่เพื่อนๆมักไว้ได้รสชาติที่ชอบแล้ว เพื่อนๆก็สามารถนำข้าวไปใส่ในตู้เย็นเพื่อไม่ให้เขาเปรี้ยวมากขึ้นนะคะ แล้วเขาก็เก็บไว้ได้กินนานด้วยค่ะ ขอให้เพื่อนๆสนุกกับเมนูสุขภาพนะคะ ขอบคุณมากค่ะ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ